เส้นทางการมาร้านเสริมสวย warisa นะคะ มาจากทางแยกโชคชัยผ่านมาประมาณ ห้า กิโล
ถ่ายเดียวไปเยี่ยม
ทางฝั่งนี้จะเป็นโรงงาน ซี พี นะคะ ซี พี เอฟ
สะพาน
พอถึงอ่า เดี๋ยวเราจะเลี้ยวทางด้านซ้าย เราจะเลี้ยวตรงคำว่าทางป้ายเข้าตลาดนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
สินเชื่อ
นี่เราจะเห็นสินเชื่อตรงนี้อ่า
เมืองไทยแคปิตอล
โอเค แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงค่ะ มาไม่ยากค่ะ มาง่ายๆ มาก็จะถึงแล้วร้านเสริมสวย warisa นี่ถึงแล้วเรียบร้อย
一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰。